วิธีการเปลี่ยนธีม Google Chrome นะคะ อันดับแรกให้เรากดเข้ามาที่โปรแกรม Google Chrome ค่ะ จากนั้นนะคะธีมปกติของเรามันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ใช่ไหม วิธีการจะเปลี่ยนธีมก็คือให้เรามากดที่จุด3จุดตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นให้มาที่การตั้งค่า แล้วก็ให้เรามาเลือกที่ลักษณะที่ปรากฏนะคะ ที่มันเป็นตัวจานสีแบบนี้นะ กดเข้ามาแล้วก็จะมีคำว่าธีมอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เราก็กดได้เลยค่ะ กดเปิด Chrome Web Store นะคะ แล้วก็รอให้มันโหลดหน้านี้นะคะ มันก็จะมีธีมมากมายให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนเป็นดาวนะคะ แล้วเราสามารถที่จะค้นหาแบบว่าให้มันโชว์แค่คะแนนที่เป็น 5 คะแนนเต็มนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 4 ดาวขึ้นไป 3 ดาวขึ้นไปประมาณนี้ค่ะ แล้วลองเลื่อนลงมาอีกก็ได้ นี่ก็จะเป็นธีมลายแบบ พาสเทลนะคะ ก็จะน่ารักดี เราลองกดดูได้นะคะ กดเข้ามาดูได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้งานนะคะ เราก็กดที่เพิ่มในโครมค่ะ แต่ถ้าเราจะเลือกดูแบบอื่นนะคะ เราก็กดกลับไปได้เลยค่ะ แล้วก็ดูแบบอื่นไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบธีมหลากหลายแนวมากเลย อันนี้ก็จะเป็นธีมมืดและดำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวอวกาศท้องฟ้าประมาณนี้นะคะ กาแล็กซี่ อันนี้ธีมมินิมอลค่ะ มินิมอลดีนะคะ น่ารักดี แล้วก็จะมีแบบสีสัน ธรรมชาติต่างๆนะคะ ก็พวกรถอะไรก็มีค่ะ ลองเลื่อนดูได้นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ Rose จากนั้นเราก็เลือกที่เพิ่มในโครม เนี่ยนะคะ เขาก็จะทำการเปลี่ยนให้เราแล้วค่ะ แต่ถ้า เรากดเพิ่มในโครมเมื่อกี้นี้แล้วเราไม่ชอบนะคะ เขาจะแสดงตัวอย่างให้เราดู แล้วเราก็สามารถกดเลิกทำตรงนี้ได้ค่ะ ชึบ เนี่ยนะคะ โครมก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วเราก็ลองเปลี่ยน กลับไปแล้วก็ลองเปลี่ยนอันใหม่ตามที่ เราชอบเราถูกใจได้เลยค่ะ สมมุติว่าเราจะเอานี้เราก็กดขึ้นมา แล้วก็กดเพิ่มในโครมค่ะ แล้วเขาก็จะทำการเปลี่ยนให้เรา จากนั้นสมมุติว่าเรากดแท็บใหม่นะคะ ลองเล่นดูมันเป็นสีประมาณนี้นะคะ เราดูว่าเราชอบไหม ถ้าหากเราชอบเราก็ กดตรงนี้ออกไปได้เลย กากบาทออกไปได้เลย แต่ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราก็กดเลิกทำตรงนี้ นะคะ วิธีการเปลี่ยนธีมของ Chrome ก็มีเท่านี้นะคะ สามารถทำได้ฟรีเลย เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ